อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะมา อธิบายวิธีการเย็บสม็อกหมอนเนาะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราได้ผ้ามาแล้วนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะจะ กว้างนะคะ สิบสี่จุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ยาว นะคะ ยาว ยาวทั้งสิ้น สามสิบสี่ เซนเนาะ ทีนี้ของครูจะเหลือแค่ สามสิบสาม เพราะว่าครูเย็บไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้จะลองวัดให้ดูนะคะ อ่ะ พอได้ผ้าหนึ่งผืนแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดโดยวิธีการวัดนะคะ เอาไม้วาง เอาไม้วางนะคะ เสร็จแล้วไม้บรรทัดวางเนาะ แล้วก็ขีดแรกนะคะ เราวัดที่หนึ่งเซน นะคะ ขีดไปเลย หนึ่งเซน นะคะ เสร็จแล้วเว้นมานะคะ ขีดที่สองก็คือ สองเซนครึ่ง นะคะ สองเซนครึ่งจุดไว้นะคะ แล้วก็ ช่องละหนึ่งเซน ช่องละหนึ่งเซน แล้วก็เว้นไปอีกสามเซน หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ช่องละ หนึ่งเซน หนึ่งเซน นะคะ แล้วก็ สองจุดห้า เซน
เอานั้นมาดิ
นะ ทีนี้ช่องที่เหลือตรงนี้ตรงท้ายนี้จะเหลือแค่หนึ่งเซน
ถังขยะ
นะคะ โดยเราจะวัดทั้ง ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ วัดทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เหมือนกันเลย อ่ะ อันแรกหนึ่งเซน นะคะ หนึ่งเซน แล้วก็มาเป็น สองจุดห้า เซน นะคะ นับเอา หนึ่ง สอง สองจุดห้า เซน นะคะ แล้วก็ ช่องละหนึ่งเซน ช่องละหนึ่งเซน นะคะ เว้นสามเซน นะคะ เว้นมาสามเซน อ่า ก็คือเว้นตรงนี้สามเซน แล้วก็ อ่า ช่องละหนึ่งเซน หนึ่งเซน นะคะ สองจุดห้า เซน แล้วก็ที่เหลือคือหนึ่งเซนนะคะ เมื่อได้เสร็จแล้ว เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาไม้บรรทัดวางยาวเลยนะคะ ดูที่มุมนี้กับมุมนี้ นะคะ เอาไม้บรรทัดวางยาว อ่า แล้วก็ ตีไปเลย ลากไปเลย นะคะ หนึ่งเส้น นะ อันนี้ก็
มา
สองเส้นนะคะ วางให้มันหัวท้ายเท่ากัน
มันเละอ่ะ
นะ สามเส้น
เอาน้องการ กินไหมเนี่ย
นะคะ อ่ะ สี่เส้น อ่า อ่า ขีดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอันที่เรา ที่เราได้จุดไว้นะคะ ขีดไปเรื่อยๆจนครบเส้นสุดท้ายนะคะ พอเมื่อขีดได้แล้วนะคะ อันนี้ตัวอย่างเนาะ พอขีดได้แล้วนะคะ พอเมื่อกี้นี้เราก็จะได้เส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด แล้วก็เส้นที่แปดนะคะ ในเส้นที่ที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราก็จะมาแบ่งอีกนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ ช่องตรงนี้แต่ละช่องนะคะ ตัวนี้ห่างกันหนึ่งเซนนะคะ ห่างกันหนึ่งเซนอ่ะ ไม้บรรทัดวางนะคะ วางจาก อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงมุมจากผ้าเข้ามาข้างในเราก็เว้นไว้หนึ่งเซนเช่นกันนะคะ ตรงมุมผ้า ตรงผ้าปลายผ้ามาจนถึงจุดเริ่มต้น เริ่มที่หนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนเสร็จแล้วก็ อ่ะ วัดมาเรื่อยๆ ช่องนี้หนึ่งเซนนะคะ ช่องละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยนะคะ หนึ่งเซนมาเรื่อยๆ จนถึงช่องสุดท้ายนะคะ แล้วก็เว้น เว้นท้ายสุดนี้นะคะ ไว้หนึ่งเซนเหมือนกันนะคะ ท้ายสุดนี้หนึ่งเซน อ่ะ พอเมื่อได้แล้วนะคะ นักเรียนขีด เวลานักเรียนจุดก็จุดเหมือนเมื่อกี้เลย จุดข้างบน จุดข้างล่างนะคะ แล้วเวลานักเรียนลาก นักเรียนก็ลากจากเส้นที่สองลงมาถึงแค่เส้นที่สี่ แล้วก็เว้น แล้วก็มาเส้นที่ห้าถึงเส้นที่เจ็ดนะคะ แค่นี้นะ เสร็จแล้วพอเมื่อได้ครบทุกช่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดวางทะแยงมุมนะคะ มุมแรกนะคะ จะเป็นทะแยงจากซ้ายขึ้นไปขวานะคะ เสร็จแล้วก็สลับกันนะคะ ตามลายที่ครูเคยลงไปให้ดูในแชทเนาะ นักเรียนไปเปิดดูลายได้นะคะ ตรงนี้ไม่ยากนะ ทีนี้ข้อสังเกตนะคะ ข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่าง นักเรียนจะเห็นว่าเขาหันจุดเริ่มต้นไม่เหมือนกันนะคะ เส้น เส้นข้างบนนะคะ จะเป็นลากจากล่างซ้ายขึ้นไปขวาบนนะคะ แต่ข้างล่างจะลากจากบนขวาลงมา อ่า บนซ้ายลงมาขวาล่างนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ถ้านักเรียนหันทางเดียวกันมันจะไม่ถูกนะคะ ลายมันจะไม่ขึ้น อ่า เวลาวาดนะ ตรงนี้ต้องทำให้ ให้หันให้ถูกนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ มาดูวิธีการเย็บนะคะ วิธีการเย็บ อ่ะ วิธีการเย็บนะคะ เมื่อนักเรียนได้ด้ายมาแล้ว เอาด้ายใส่เข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้ด้ายแค่เส้นเดียวนะลูก เราไม่ใช้ด้ายสองเส้นนะคะ ใช้ด้ายเส้นเดียวนะ เหมือนเราเย็บผ้าธรรมดาเลยนะคะ
อ่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วม้วน
อ่ะพ่อป้อนอ่ะ
นะคะ เอาด้ายวางนะคะ
มือจะได้ไม่ต้องเปื้อน
พันมือ พันนิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็หมุนนะคะ เอานิ้วหมุนด้ายขึ้นไปนะ มันก็จะเป็น อ่า แล้วก็รูดลงมา มันก็จะเป็นการขมวดปมด้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขมวดปมด้าย หรือถ้าใครทำไม่ได้นะคะ นักเรียนมีวิธีการมัดอย่างอื่นก็สามารถมัดได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลานักเรียนเย็บนะคะ เราจะเริ่มจากแถวนี้ก่อนข้างบนนะคะ เวลาที่เราเย็บเนี่ย เราจะเย็บจากด้านเดียว เราจะไม่พลิกผ้าไปพลิกผ้ามานะคะ อ่ะ วิธีการ อ่ะ เอาเข็มนะคะ ปักไปตรงมุมนะคะ ปักไปหน่อยเดียวนะ แล้วก็งัดปลายเข็มขึ้น อ่ะ งัดปลายเข็มขึ้นให้มันติดผ้ามาแค่หน่อยเดียว เห็นไหมคะ ของครูจะมีผ้าติดมาหน่อยเดียวนะคะ เสร็จแล้ว ดึงค่ะ อ่ะ ดึงให้มันสุดด้ายเลยนะคะ อ่ะ แล้วนะคะ เราก็วางเข็มนะคะ เนี่ย ด้ายของเราก็จะมาทางนี้นะ วางเข็มตรงมุมที่สอง กดหัวเข็มลงไปแล้วก็งัดขึ้นนะคะ ก็จะมีเส้นบางๆแค่นี้นะคะ แค่ให้มันพอเกี่ยวผ้าอยู่นะคะ อ่ะ แล้วก็ดึงนะคะ อ่ะ พอดึงมาแล้วนะ มันจะเป็นแค่นี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้ายเราจะอยู่ด้านบน จะไม่ไปอยู่ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนดึง ดึงให้ผ้ามันติดกันนะคะ ใช้วิธีการรูดเลย อ่า รูดจนผ้ามันติดกันนะ ติดกันปุ๊บ มันก็จะติดเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เย็บทั้งสองฝั่งนะคะ ให้มันติดกัน เย็บทั้งสองฝั่ง อาจจะเย็บรอยเดิม หรือถ้าไม่สามารถแหย่ได้ก็หาวิธีการเย็บให้มันเนียนที่สุดไม่ให้มันเห็นด้ายนะคะ ดึง แหย่เข้าไปมัด ดึง ดึงให้มันแน่นนะคะ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยว อ่า เวลาที่ขึ้นลายมันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็นลวดลายนะคะ ดึงให้มันแน่น ถ้ามันไม่แน่นก็เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ บางทีด้ายมันอาจจะเกี่ยวกัน มันก็เลยดึงไม่ได้ อ่ะ นะคะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้ว พอเสร็จหนึ่งอันปุ๊บ นะคะ นักเรียนก็ มาจุดนี้เริ่มจากข้างล่าง นะคะ ข้างล่าง ไปข้างบน อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ่ะ พอได้จุดนี้ปุ๊บ นะคะ มาจุดนี้ มาจุดบน นะ ควักขึ้นเหมือนกัน นะคะ แหย่เข้าไปนิดเดียว แล้วก็ควักขึ้น เวลาควักขึ้น นักเรียนต้องดูว่าข้างนอกเนี่ย มันจะต้องเห็นเข็มแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าเห็นเข็มเยอะได้มันก็จะเห็นเยอะ นะ พยายามให้มันเห็นเข็มให้น้อยที่สุด นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ วางเข็มไปตามเส้นที่เราวาดไว้ นะคะ ผ้าที่เราจับนักเรียนหมุนได้นะคะ หมุนได้เลย แต่ว่าไม่ให้ กลับหน้ากลับหลังพลิกไปพลิกมานะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ดึงรูด รูดให้มันติดกัน แล้วก็เย็บพันเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแน่น ใครกลัวมันหลุดนักเรียนก็สามารถมัดได้นะคะ ใช้ได้มัดตัวมันเองนะคะ พอออกมามันก็จะเป็นลายแบบนี้ นะคะ อ่ะ พอได้อันหนึ่งชุดแล้วนะคะ พอชุดต่อไปก็เหมือนเดิม เราก็เริ่มจากเส้นล่างก่อน นะคะ ควักขึ้นมาเหมือนเดิม เส้นล่าง แล้วก็ไปควักเส้นจุดบน แล้วก็ดึง ดึงเลย ดึงให้มันติดกัน นะคะ แล้วก็มัดเหมือนเดิม แทงกลับเข้ามาที่เดิม อ่ะ มัด อ่ะ พอได้ปุ๊บ ก็มาที่เดิมนะคะ เริ่มจากจุดนี้ นะ แล้วก็ อ่ะ แทงให้มันไปเป็นแนวที่เข็มเราจะเดินหน้าไปนะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้มันแน่น ดึงให้แน่นเลย ไม่ให้เห็นช่องว่างระหว่างด้ายสองเส้นเลย ก็เย็บ เสร็จแล้วก็มาด้านนี้ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะจบ จะสิ้นสุดนะคะ พอขึ้นแถวใหม่ ก็ เริ่มใหม่ เย็บมาแล้วอย่าลืมดึงให้ผ้ามันติดกันนะลูก ถ้านักเรียนลืมดึงปุ๊บมันจะไม่มีลาย พอพลิกกลับมาด้านหลังนะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้ นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ พอเสร็จแถวนี้ปุ๊บเราก็มาเริ่มแถวนี้ใหม่ นะคะสำหรับ งานชิ้นนี้นะ ตอนนี้ให้นักเรียนเย็บให้เสร็จทั้งสองแถวนี้ก่อน นะคะ พอเราเย็บเสร็จสองแถวแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกบกันให้มันเป็นหมอนหนึ่งใบ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาเย็บติดกันแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะเป็นหมอนใบเล็กๆหนึ่งใบก่อนนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทำตัวนี้ให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ ผลงานของนักเรียนมาให้ครูดูด้วยอ่า สวัสดีค่ะ